เพิ่งมีกิจกรรมใหม่เข้ามาตอนเช้า เฮ้ย อยู่นานๆทีจะมีกิจกรรมมา สกินมาเยอะมากพี่ ฟาร์มไม่ทัน แล้วก็มีตัวให้สุ่มด้วย อืม เพชรไม่พอ เอาอันนี้ข้ามไปก่อนแล้วกัน ตอนนี้มันมี skin เอามาขายถือว่า อะไรวะ นี่ รวมๆแล้วประมาณ เก้าพัน บาท ถ้าคุณจะซื้อหมด โอ้โห skin ตัวนี้คือจีนแท้มันเพิ่งจะเข้ามาไม่นานนะ เออ ถ้าอ้างจากจีนแท้นะ มันเข้ามาสักหนึ่งเดือนก่อนมั้ง แต่เซิร์ฟ Pocket มันมาแล้วอะ มาไว โคตรๆเลย ตอนนี้ผมอยากกลับให้ดู Megamon จริงๆว่ามันอัปเดตไปถึงไหนแล้ว แต่เดี๋ยวไว้ไว้ไว้ที่หลังแล้วกัน เออ skin ที่ผมอยากได้ก็มีแค่สองตัวนี้ อันนี้ไม่ค่อยอยากได้สักเท่าไหร่ <coughs> ไม่ใช่ สามพัน บาทนี่หว่า สามพันห้าร้อยห้าสิบ บาท คลิกในซื้อเดียว ใครจะบ้าไปคลิกเลยครับ โอเค เฉลี่ยใหม่ ประมาณ หนึ่งหมื่นสามพัน กว่าบาท ไม่ก็ หนึ่งหมื่นสองพัน กว่า กว่าๆประมาณนี้ ไม่น่าเกินนี้หรอก แต่ก็ได้เศษแดงมา ห้าสิบ แต่ก็ถือว่าไม่เยอะนะ เอ่อ ตอนนี้ผมทำคลิปอยู่หน้าบ้าน ก็อาจจะมีเสียงรบกวนหน่อย เพราะว่าถ้าผมไม่ทำตอนนี้ก็น่าจะคลิปอีก น่า น่าจะพรุ่งนี้กว่า กว่าจะได้ลง เรื่องกิจกรรมที่มันเพิ่มเข้ามาแผนที่อันดับแรก อืม มันเรียกไปตามด่านอะ ไม่แน่ใจว่าเล่นไง อ่ะ ขอลองหน่อย ชิบหาย ผมบอกตรงผมไม่ค่อยเก่งอังกฤษ สงสัยต้องใช้นี้ในการเล่นโอวาละ เฮ้ย เออ อะไรนะ ลืมชื่อ ลืมชื่อ เออ บา บา บาเลียส บาเลียสล่างหนึ่ง ว่าจริงด้วยต้องใช้นี้ในการเล่น ประมาณนี้แล้วกัน ไม่รู้ว่า work ไหม เออ แล้วไงต่ออะพี่ พี่ อ๋อ หรือว่าต้องให้มันรอจนกว่าจะทำเสร็จ ปั๊บ แล้วก็รอใช่ปะ สิบสี่นาที โห โคตรนาน แล้วก็แลกเสียโปเกมอน เศษที่ผมต้องการในนี้ แค่ลูคาริโอมาทำเมกา เพราะว่าเดี๋ยวลูคาริโอเมกามันก็จะมาละ คลิปอาจจะตัดๆหน่อยเนื่องจากเสียงรถมันมาไม่ขาดสายกันเลยทีเดียว เออ กาเบียนเมกาคงจะอีกนานกว่ามันจะเข้ามา ลูคาริโอ แต่เรื่องเศษอันนี้ อืมเอาเศษที่เราไม่ไม่ได้กะจะทำเมกาแล้วกัน เออ ก็มีก็มีแค่ไม่กี่ตัว เอาไว้ก่อนแล้วกัน เพราะมันใช้เพชรนะ แล้วผมต้องสะต้องเก็บเพชรด้วย แล้วก็ล็อกอินเก็บวัน อู้ ได้ปกอย่างเฟี้ยว แต่เสียดายที่ไม่ได้ เออ ที่ไม่ได้อะไรนะกรอบด้วย เออ แล้วก็รูน อันนี้ก็มาบ่อยอยู่แล้วไม่ต้องสนใจมันนะ อู้ ถือว่าได้แรสุดๆ เท่าที่ผมเคยได้ แล้วก็อันนี้อีกแล้ว เฮ้ย เออ สิบคูณห้า เท่ากับห้าสิบใช่หรือไม่ ไม่มีตัวที่ผมต้องการเพิ่มตัวนี้ คาดว่าน่าจะหาได้จากร้านค้า เออ อันนี้ผมกะว่าจะสะสมเอาตัวที่ผมยังไม่มีนะ อืม เอาไปเถอะวะ อ่ะเนี่ยห้าสิบเศษละ ตอนนี้พยายามจะเก็บเศษเอาไว้ทำเมกากบอยู่ในเศษพวกนี้ ต้องเก็บอย่างประหยัดครับ ช่วงนี้ของหายาก แล้วก็ภารกิจอัพตัวเล่นด่าน ก็จะได้ของพวกนี้ด้วยเป็นมันจะมีกล่องเป็นกล่องสุ่ม แล้วก็ได้เพชรด้วยเล็กๆน้อยๆ ก็จะมีอัพเวลนู่นนี่ ก็สำหรับใครที่อัพตัวละครในช่วงนี้ก็จะคุ้มๆหน่อย หรือว่าพวกเราจะขี้เกียจไปอัพตัวอากาศก็ได้จะได้แบบประหยัดงบประมาณ หมดแค่นี้ใช่ไหมกิจกรรม สิบสี่ดอลลาร์ตีสิบห้าดอลลาร์เลยจะดีกว่า ไม่น่าจะมีอะไรน่าสนใจแล้ว เพราะว่าผมไม่มีอันจะแลก แล้วก็กิจกรรมสุดท้ายเครื่องเล่นเกมอันนี้ยังไม่เคยเล่นนะ ก็เข้าไปดูเฉยๆ เออได้ไง เออพี่ อ๋อ เดี๋ยวนะนึงนะพี่ ผมภาพมันแตกๆแล้วผมดูดูไม่ชัดอ่ะพี่ ต้องให้ได้ฟูจิกิมานะเหรอ ลิซาดอนสิบเอ็ดตัว โอ้ มันมีเวลาจำกัดไหมอะ มองไม่เห็นเนาะ เออ ไอแอมเดี๋ยวผมมองไม่เห็น ทำไมลิซาดอนเรามันไม่เพิ่ม โอเค เดี๋ยวหกตัว ก็ต้องขออภัยด้วยที่ผมไม่ค่อยว่างจะทำคลิป เฮ้ยมันมีงานเยอะ ก็เป็นว่าในนั้นนะ คือการเลื่อนเหมือนจะมีปริมาณจำกัดด้วยถ้าดูตรงหลอดหลอดเอ่อทางด้านขวา แล้วก็มีเวลาจำกัดด้วย แต่เวลาจำกัดถือมันถือว่าไม่ค่อยจำเป็นเท่าไหร่นะ เพราะว่าเวลามันค่อนข้างจะให้เยอะอยู่ทีเดียว แล้วก็มีการแบบอันดับด้วย ไม่รู้ว่านะว่าเซิร์ฟไหนเข้ารวมบ้าง มีบอกไหม โห top หนึ่งมึงได้น้อยเกิน ของที่ได้แม่งน้อยจัง อ่าผมยังไม่ติดอันดับเลยหรือ เดี๋ยวว่าเดี๋ยวจะลองมาเล่นแบบจริงจังแล้วกัน แล้วก็ขอนะ นี่คือแต้มที่ผมทำได้นะ คือ อันนี้จริงนะ ตาหนึ่งคือมันเล่นได้เป็นพันได้นะ ถ้า ถ้าผมไม่ติดงานนะ เออ มันมีเวลาเยอะเราค่อนข้างจะแบบคิดค่อยๆคิดแล้วก็ทำผมคิดว่าได้ ก็นี่เป็นคลิปรีวิวกิจกรรมสั้นๆใน Pocket มีเวลาแม่งเล่นสองวันเอง น้อยชิบหาย แต่ถ้ารวมกับวันนี้ด้วยก็ก็จะทั้งหมดประมาณสามพัน สามพันที่ไหนวะ สามวัน สำหรับคลิปวันนี้ก็ขอกล่าวตัวลาไปก่อน กิจกรรมไม่เยอะมาก แล้วก็ไม่ค่อยคุ้มด้วย